สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ขอแนะนำรถครอบครัวสุดหรูที่ทั้งกว้างขวางสะดวกสบายและขับขี่นุ่มนวล นี่คือ Toyota Innova Crysta Premium 2.8 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2021 รถ MPV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งสุดพรีเมียมขับดีเยี่ยมใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรแรงประหยัดน้ำมันภายในหรูเบาะหนังแท้นั่งสบายทุกตำแหน่งแอร์แยกอุณหภูมิ 2 โซนพร้อมแอร์ราวสำหรับผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยแน่น ตัวรถสวยมือเดียวออกห้าง สภาพดีพร้อมใช้งานทันทีใครมองหารถครอบครัวเน้นใช้งานจริงจังบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆค่ะสนใจดูรถได้ที่ รถบ้านรามอินทราซอย 5 รีบเลยนะคะก่อนหลุดมือ Toyota Innova Crysta รถครอบครัวมือสองรถบ้านสภาพดีผ่อนสบายฟรีดาวน์รถบ้านรามอินทราซอย 5 ออปชั่นเด่น Toyota Innova Crysta Premium 2.8 ออโต้ปี 2021 เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 174 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดพร้อม Daytime Running Light ไฟท้ายเลดดีไซน์หรู ภายในห้องโดยสาร 7 ที่นั่งเบาะแถว 2 แบบ Captain Seat เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ระบบแอร์แยกอุณหภูมิหน้าหลังพร้อมแอร์เพดานหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Bluetooth USB ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 จุดระบบความปลอดภัยครบ ABS EBD BAS กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอย Cruise Control Smart Entry พร้อมปุ่ม Push Start ค่ะรถสวย พร้อมใช้ต้องคันนี้เลยค่ะ สนใจโทรสายด่วนหรือทัก ID ไลน์ไก่มาได้เลยนะคะ 0861234448 ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะไก่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไก่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ